ไม่ต้องสูง
เจอไหมเพื่อน
เราจะต้องลงไปทางน้ำตกนี้เหรอเพื่อน
นี่ไงเดี๋ยวนายดูนะดูนะ
ฉันอยู่ ระหว่างน้ำตก
นี่ไงนี่ไงฉันอ๋อมันจะมีถ้ำอยู่ ไม่ต้องเอาอันนั้นมาอุดถ้ำขอร้อง
ฉันเอาฉันเอาหางโผล่มา
มันมองไม่เห็นเอาออกไป
โผล่มาให้ดู
กลัวเพื่อนไม่เห็นเหรอ
เอาออกไป
เข้ามา ๆ เออ
เย้อุ้ยเป็นถ้ำที่สวยมากเลยอ่ะมันมีหิน relic enchant ด้วยดูดิเห็นไหม
โอ้
เนี่ยสัญลักษณ์เหมือนหิน enchant เลยนะ
ใช่ แต่ไม่รู้ว่า Enchant ยังไงเหมือนกัน
แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยดูจะไม่มี เอ็น พี ซี อะไรเลยเราจะต้อง
ใช่ไหมเนี่ย
เอ่อลงเชือกไปข้างล่างใช่ปะบรึบบรึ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 บ
แจ้งมาแล้ว
<chuckles> นายลงไปแล้วเหรอ
แล
มีคนลง้ไปแล้ว
ว เฮ้ยพี่กิตตก
อ้าว
ว้าว
ปลาพิเศษได้
เอา
เฮ้ยเราต้องหากุญแจเหรอนี่นี่ต้องใช้กุญแจอะไรอะรู้สึกว่ากุญแจเนี่ยจะต้องไขปริศนาด้วยนะเพราะว่าวงกุญแจมีทั้งหมดประมาณสี่วงด้วยกันทุกคน ไม่แน่นะอาจจะต้องใช้กุญแจหลายอันหรือเปล่าแล้วก็นี่เป็นแท่นอะไรอะเอ๊ะ
เฮ้ยพอเหยียบแท่นแล้วมันลง โอ้ เรามีกี่แท่น สี่ แท่นเพื่อน
จริงเหรอ
ห้า แท่นเปล่า?
ฮะ
เฮ้ยไอ้พวกนายลองไปเหยียบแท่นดิ
ถ้าถ้าฉันเหยียบ เฮ้ย นี่ไงเรามีคนกี่คนตอนเนี้ย
เรามีสี่คน
พอดีเปล่า
สี่คนป่ะ
พอดี
อีหวา ลงมา
แต่ว่าเมื่อกี้
กำลังลง
เร็วๆอี
พี่กิตอะ
อยู่
วาอุ้ย
พี่กิตตกปลาสีชมพูได้
นู่นนู่นนู่นสีฟ้าสีฟ้า
คนละแท่นสิคนละแท่น
โอเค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 คนละแท่นนะ
แล้วแล้วเราไม่มีกุญแจได้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วไงต่อ?
โอเคฉันว่าเราต้องใส่กุญแจก่อนแล้วมันถึงจะเปิดไหม
เออ
ต้องใส่กุญแจแล้วก็ต้องเหยียบตามรหัสเปล่า
หรือยังไง แต่กุญแจเนี่ยจะไปหาที่ไหนมันยังคงเป็นปริศนาอยู่นะทุกคน
นั่นดิ
มามามา
กุญแจนี่เหรอ
ใช่เหรอ
ลอง <laughs>
มันสามารถใช้คู่กันได้นี่นี่มันกุญแจโจรมั้ยเนี่ย
<chuckles>
ถ้าสามารถเปิดเอ่อน้ำลึกได้กับเปิดตัวนี้ได้นี่คือกุญแจผีเลยนะ
เดี๋ยวเพื่อนสล็อตแต่ตะกี้ตอนระหว่างเรารอนายเราได้ตกไอ้ตัวนี้มาได้อะ
อะไรเหรอ
นี่
อุ้ย
เออ มันสีชมพู
นี่มันเหมือนกับโมซาซอรัสเลยนะเพื่อน
พี่กิตตกอันเดียวแล้วก็ได้เลย
เออตกลงต่อรอเพื่อนเล่นเฉย
ถ้าอย่างนั้นพวกเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการไปซื้อเบ็ดในเกาะนี้ก่อนดีกว่าเขาบอกว่ามันจะมีทั้งหมดสองเบ็ดด้วยกันที่เกาะใหม่นะแล้วก็จะมีเบ็ดที่ต้องใช้การคราฟถึงสิบอันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องไปทางไหนบ้างแต่ว่าตอนนี้
ใช่
ไป ขึ้นมาบนเรือฉันเดี๋ยวฉันจะพาไปหน้าเกาะ
ๆง่าย
นี่นี่นี่มี เอ็น พี ซี อยู่บนเขา
อ๋อฉันเจอแล้ว
พ่อค้าเหรอ
ฉันคิดว่าน่าจะใช่พ่อค้านะเขาดูเหมือนมีอุปกรณ์อะไรไม่รู้ขายจุ๊บเจ๊มา
อุ้ย เป็นไงอะ
ว่าไงบ้างอะ
ตรงนี้มันน้ำเชี่ยวไหม
วันนี้ฮะคุณลุง
สวัสดีครับ
เฮ้ยเขาขายแว่นขยายอ่ะ
เอ้ยพวกนายจะเอาอะไรกันเหรอ นี่เขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับเอ่อนักวิจัย meteor นะแล้วก็เขาเนี่ยจะรับ รับการเจียระไน gemstone ก็คือจะเป็นการประเมินราคาของ gemstone ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ได้ไอตัวหินออกมาจากปลาแล้วหรือว่าได้พวกของมีค่าอัญมณีต่างๆเนี่ยเอามาให้เขาเนี่ยประเมินราคาได้
โอ้ก็ดีดิ
งั้นถ้าถ้าพูดในแง่ปกติเลยถ้า
อืม
นี่ได้ไหมอ่ะ
มีอุกกาบาตตกเราเก็บอุกกาบาตมาให้เขาวิจัยได้ด้วยดิ
จริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะเราต้องรอดูโทเทมอุกกาบาต
อ๋อโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปหาเบ็ดอันใหม่ก่อนดีกว่าพี่ไม้บอกว่าเบ็ดอันใหม่เนี่ยเราจะต้องหาจากด้านบนสุดของหุบเขานะคะผม จุ๊บแจงส่งสัญญาณหน่อย
ดอกไม้ดอกนี้แหละครับผมจำได้
ติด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 เฮ้ยฉันอยู่ข้างล่างเพื่อนฉันอยู่ข้างล่าง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนอ๋อนี่ไง เจอกันแล้วเจอกันแล้วแล้วไง
หนวดมาตรงนี้เลย
แล้วก็โดดปุ๊บโดดตุ้มไปเลย
ต่อ อ๋อ
โอเคง่ายง่ายกว่ากันเยอะ
มันอยู่ในในนี้เหรอเฮ้ย
นี่ไง
ใช่
นี่เบ็ดอันนี้สวยมากชื่อเบ็ดว่าเบ็ดฟินิกซ์นะครับทุกคน
ฟินิก
ซึ่งเบ็ดฟินิกซ์นี้
เฮ้ยมี
สี่หมื่น
สามารถจับปลาแบบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น ablaze คืออะไรอ่ะไฟลุกเหรอ
อ๋อทำให้ไฟไฟไฟไหม้ไงใช่
อ๋อ
นอกจากจะสิบเปอร์เซ็นต์ปลาไฟลุก
ว้าวจะซื้อแล้ว
ซื้อเก็บไว้ละกันถามว่ามันดีมากไหมก็น่าจะเหมาะสำหรับแบบว่ามือใหม่อะเนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากตกปลาไฟลุกเพราะว่าคิดว่าปลาไฟลุกน่าจะได้สถานะที่เงินเยอะขึ้น
ใช่
แล้วนี่คืออะไรอะ มี Earth Fragment ด้วยอะ
ไม่เหมือนไอ้ที่ไงที่เราลงไปข้างล่างตะกี้ป่ะ
เฮ้ยเอาเอาไว้เปิดกุญแจข้างล่างหรือเปล่า
โอ้ใช่เพราะว่าที่จุ๊บแจงเหยียบเดี๋ยวมันเป็นสีฟ้าแล้วก็จะมีสีเขียวใช่ไหมมีสีส้มมี
อืม
โอ้
สีชมพูสีม่วงอะไรก็ไม่รู้อะ
โอ้ใช่ด้วยจริงด้วยจริงด้วยเพื่อนเราต้องหาไอ้นี่แหละ
ใช่ และนี้โทเทมใหม่โทเทมใหม่
โอ้โห โทเทมสุริยุปราคาสองแสน
สองแสนห้า
ห้าหมื่นไม่ซื้ออะครับไม่มีเงิน
โอ้โห
โอเค
เศร้าล่ะ
ป่ะเงินก้อนนี้ฉันใช้เวลาในการเก็บนานมากฉันจะไม่ยอมเสียมันไปเด็ดขาดนอกจากฉันจะเจอเบ็ดห้าล้านห้าแล้วขึ้นมาบนสุดของยอดภูเขานี้เลยนะ โหเป็นการอัปเดตใหม่ที่เราก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรสักเท่าไหร่นะเนี่ย
นี่ไงเจอแล้ว Solar Enchantment
จริงเห รอไหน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 
Solar Fragment เพื่อน ขึ้นไม่สุด
เทินเท
อยู่ไหน
แล้ว
ิน
แล้วฉันยังขึ้นไปไม่ได้เลย
แสดงว่าเราต้องตามหาหินทั้งหมดเท่าไหร่ สี่หินปะ
สี่สี่อันป่ะใช่มันมีกดสี่อันนี่
ได้
โอ้
บุม
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยตรงนี้มีบ่อมีบ่อน้ำด้วยเพื่อนตรงนี้มีบ่อน้ำตกปลาด้วยอะ
ใช่เหรอ
ฮะ
เป็นปลาสีทอง
ตกได้ปลาเดิมมะเนี่ยหรือจะตกได้ปลาที่ดีขึ้นนี่มันบ่อน้ำตกเลยนะเนี่ย
มันขึ้นว่าสีทองนะเพื่อนเราเราดูฟิตนี่เลยได้อยู่
อ๋อขึ้นเรดาร์อยู่เหรอ
ฉันก็มาดีสีทองเหรออุ๊ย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  อะไรกันอะไรกันฉันใช้เหยื่อไฟลุกไปนะทุกคน
พวกนายได้เลยเหรอ
นี่เห็นไหมว่ามันเป็นทุ่นลอยน้ำที่แบบว่าพิเศษแบบใช้ Robux อุ๊ย ปลาอะไรอะ
เฮ้ย
ปิรันย่า ที่แบบว่าเออมีไฟลุก
ไฟลุกเหรอ
ชก
โอ้
โอ้ยพี่ไม้ได้ปลาฉลามครับใครได้ปลาตัวเขียวๆอะ
ตัวอะไรอีก
พี่กิด
เออ
ฉัน
อีกแล้วพี่กิดอีกแล้ว
จุ๊บแจง
ฉันได้ปิรันย่า
นี่มันปลาปากเหลี่ยม
โอ้ย
อ๋ออะไรวะน่ะ
อุ้ย
อ๋อไอ้ไปตัวนั้นไง
ไอ้ฉันได้ปลาตัวนี้แล้วโหปลาเอาจริงๆนะปลาตัวเมื่อกี้ขายได้เท่าไหร่หรอตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยยิ่งกว่าเมกะโลดอน
เอ้ยปลาอ้วนใครอ่ะใครได้ปลาอ้วนอ่ะ
โห เฮ้ยของใครทำไมมันอ้วนจังอ่ะพี่ไม้โชว์หน่อย
มันบิ๊กมันบิ๊ก
ของผม
มันใจแอนเหรอ
พี่ไม้โชว์หน่อยมันเป็นระดับใจแอนอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยยังไงยังไงยังไงลิ้นจี่ยังไง
ฉันได้สีทอง
เฮ้ย
ลิ้นจี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยเหรอลิ้นจี่เดี๋ยวก็ตัวอะไรเนี่ย
ทำไมโอ้ยปลามันตลกมากเลยนะมันตลก
นี่ลิ้นจี่ลิ้นจี่
พี่กินช่วยยืนเฉยๆอย่าเดินไปเดินมา
โอ้ my god ตัวมันใหญ่มาก โอ
โอ้้
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
เขาเรียกว่าใหญ่ครับบ่อมากครับผม โอ้ยใหญ่มากทั้งปลาสีฟ้าแล้วก็ปลาสีเขียวนะคะใหญ่สุดๆนี่ในสมุดของเรานะก็โห ตอนนี้เนี่ยเรายังขาดไอตัว fragment นะอีกสองอันซึ่งไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองวนๆรอบๆแล้วเดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะหาเจออีกไหมอีกสองอัน
โอ้เย่
เย้
เย
เราไปเก็บ fragment อีกอันที่สามดีกว่า
้
ลงน้ำเลยแป้งมาวิ่ง
เอาล่ะไปกันต่อ
วู้ฮู
วิ
้
ฮิว
มาทางนี้มาทางนี้เร็ว
เราจะลงน้ำไปนะทุกคนซึ่งอีกอันนึงเนี่ยมันจะอยู่บริเวณในน้ำเราก็จะใส่อุปกรณ์ดำน้ำกันให้พร้อมเลยนะ
มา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 
นี่ฉันอยู่ข้างบนต่างหากจ้ะ
เหมือน อ้าวโหในบินมันเลยเหรอ
ใช่ลงไปข้างล่างเลยทุกคนไป
อ๋อไกด์โดดน้ำอยู่เนี่ย
โอ้ย
อุ้ยหูอย่างลึก
ฟลิปเปอร์อยู่ไหน
แล้วเราจะไปตรงไหนอ่ะแถวนี้ไม่เห็นจะมี
หาก่อน
เฮ้ย
ถ้ำเลยคุณ
นี่ตรงนี้ตรง
อ๋อนี่ไงเจอ
ไกด์
นี้เจอแล้ว
deep sea
ไหนหรอ
นี่ไง deep sea ตรงเนี้ยงู
อ๋อ เออเออใช่ใช่ใช่มันอยู่ใต้น้ำ
อู้หู
เอาจริงนะฉันคิดว่ามันจะลึกกว่านี้ซะอีก แล้วอันสุดท้ายล่ะ
อันสุดท้ายเราต้องตกตรงนี้เพื่อนเราต้องตกหาหินตรงนี้
นี่เราเหลืออันสุดท้าย แล้วจุ๊บแจงรู้ได้ยังไงอ่ะเคยเกิดเป็นหินเหรอ
ไกด์บอก
<laughs> เกิดเป็นหินเนี่ย
อ๋อพี่กาตกหาหินเล่นๆแล้วได้ปลาชมพูเมื่อกี้แน่ๆเลย
อ๋อ โอเคถ้างั้นเรามาพยายามกันเถอะนะทุกคน
ชื่อ Deep Sea แต่อยู่สะตื้นเชียว
<laughs> ลึกแล้วถ้ามองจากด้านบน
อันนี้คือลึกแล้วโอ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยเออ
โอ้
เฮ้ย
เออเออเอออะไรอ่ะ
ครั้งนี้ตกไปอย่าลืมโชว์ด้วยนะ
อ้า
เฮ้ยปลาหมึก
ไม่ต้องโชว์มั้งอันเนี้ยเห็นหางก็
เฮ้ยฉันได้
ฮะ
เฮ้ยแจงได้เลยเหรอมันชื่อว่าอะไรอ่ะ
ได้เลย
ไหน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 
มันชื่อ Ancient Fragment นี่
สีม่วงเหรอ
อู้ มันเป็นรูปเหมือนคล้ายๆฟอสซิลโบราณเลยเนาะ โอ้
เขาเรียกว่าลูกเมกะโลดอน
เฮ้ย เฮ้ย
ได้อะไรอ่ะ
ฉันได้อะไรไม่รู้ลบสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไหนได้แหละ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ดูดิดูดิ รูปร่างมันคล้ายๆปลาฉลามอยู่นะ อย่าบอกนะว่านี่คือปลาฉลามเมกะโลดอนตัวจิ๋ว โป๊ะ
มันคือปลาโบราณที่มันมีเกาะเปล่า
เฮ้ย นี่เพื่อนมันคืออันนี้
เฮ้ยมันน่ารักนะฟันมันใหญ่จัง
เฮ้ยฉันรู้แล้วนี่คือปลาอะไร
ไปยิ้ม
ปลาเงือก
ปลามิววิ่ง
มิว
ดูดิกรามชัดมาก
ปลา เนี่ยได้แล้วเนี่ย
โอ้แป้งฉันได้ ancient สองอันแล้วอ้าวได้นี่
เย้ ไม่ต้องละจ้าฉันได้ละจ้าอ่าฮ่า
มันจะให้เหรอ
เรียบร้อยแล้วป่าพวกเราเดี๋ยวกลับเข้าไปในถ้ำกันก่อนดีกว่า
ไกด์ได้อะไรอ่ะ
ไกด์ไกด์ได้อะไรอะไกด์
โอ้โห
อะไรวะน่ะ
เพื่อน ฉันพูดตรงๆนะว่าตัวนี้น่าจะเป็นโมซาซอรัสของแท้ดูจากตาแล้วดูจากเทียบกับปลาฉลามแล้ว มันตัวใหญ่เกินไป อ้า
โอ้โห
โอ้
โมซาซอรัสของแท้
เฮ้ยพี่ไม้ก็ได้ พี่ไม้
เมื่อกี้ตอนที่ฉันตกได้ฉันตกได้ตัวนี้เพื่อน
เฮ้ย เรื่องแสงอะไรขนาดนั้นน่ะ
มันติดสถานะลูน่าไง
โอ้
อ๋อ
โอ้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 
โอ้อะไรอะไรอะไร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหยิ่งตกยากยากอยู่
โอ้
โอ้มีฟันสวยแก
เฮ้ย พี่กินได้แล้ว
นายได้ดิโอ้โห
ได้แล้วโมซาซอรัส ปึ๊บ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
ระดับบิ๊กปะเนี่ย โอ้โห
น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลกรัมครับ
เป็นหมื่นเลยเหรอ
ว้าว
ว้าว
ตัวอย่างหนักอ่ะ
รู้สึก fragment จะมีทั้งหมด สี่สีด้วยกันนะจะมีสีเหลืองสีม่วงสีฟ้าแล้วก็มีสีน้ำเงินใช่ไหมเราจะเอามันไปติดไว้ที่ไหนอะในประตูเหรอ หรือว่าเอาไปใส่ตามจุดต่างๆทุกคน
ตามสีอ่ะก็ใช้ชั้นชั้นสีส้ม
เอาสีม่วงก็ได้มะ
เดี๋ยวหาก่อนหาก่อนหาก่อน
ใช้สีน้ำเงินอะ ถือแล้วสีน้ำเงินปึ้งอ๋อนี่ไงพุด
เอาไหน
ครับ
เข้าไปใส่เข้าไป
เหลือสีอะไรเนี่ย
ไปหาสีเขียวสิ
เอ้ยใส่เข้าไปแล้วแล้วจากนั้นทำการหมุนเหรอ
เฮ้ยฉันใช้แล้ว
โอเค ตอนนี้สถานะน่าจะเป็นสุริยุปราคาแล้วลองหมุน
เฮ้ยหมุนได้หมุนได้หมุนได้
หมุนได้หมุนได้หมุนได้
หมุนได้หมุนได้เพื่อนหมุนได้
ฉันว่ามันต้องมันต้องหมุนให้ให้ตัวหินเอามาตรงกลางปะ
เฮ้ยสีม่วงสีม่วงขึ้นม่วงขึ้นคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยสีม่วงแล้ว สีฟ้าแล้ว
ไหนไหนไหน
อ่ะผมหมุนสีนี้เนี่ยสีเขียวให้ตรงก่อนเฮ้ย
เฮ้ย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 ขาดสีเขียวขาดสีเขียว
เอาสีส้มแล้ว สีเขียวสีเขียว สีเขียวหมุน
พี่กินหมุน
พี่กิดหมุนพี่กิดหมุน
หมุนไปเรื่อย
หมุนอยู่หมุน
เร็ว
อีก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 
อยู่
อีก
มันก็หมุนหมุนครบทุกด้านแล้วมั้งเนี่ย
นี่ไงเย้
สะเทือนสะเทือนสะเทือนโอ้ยโอ้ย
วู้
วู้ฮิวฮิว
โอ๊ย
อะไรอ่ะ
สั่นกระจาย
ว้าว
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห level up เลยเฮ้ยแล้วข้างในมีแหล่งน้ำพิเศษด้วย
หยอดได้ไหมหยอดได้ไหม
โดดได้ไหม
เอาแล
แต่แต่ไม่โด้ดนะโดดไปกลัว
วเอาแล้วแล้วนี่เราจะข้ามไปยังไงเหรอเพื่อน
หยอดก่อนเลย
เออนั่นนั่นน่ะสิ
อ้าว
ทำไงดีเราจะข้ามไปอย่างไรช่วยบอกทีสิ
ตกไม่ได้
ร่อนไหม
เฮ้ยหรือว่าเราเราสามารถตกลงไปในน้ำได้เปล่า
นี่ไงนี่ไงเราขึ้น
ถ้าเราขึ้นไปบนสุดแล้วค่อยๆเออใช้ร่มอ่ะ เอ๊บ
ไปแล้วโว้ย
ฮึบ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 
อ้า เอากลับไปก่อนแป้ง
โอ้โหแป้งโอ้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยตรงนี้มันเหมือนเป็นห้องสมุดโบราณเลยพวกนายว่าป่ะ มีชั้น
อืม
ใช่
หนังสือเหมือนกับว่ามีใครเนี่ยมาอยู่ที่นี่ยังไงอย่างนั้นเลยอ่ะอุ๊ย
เฮ้ย มีแท่งมีทั่งตีเหล็กเพื่อน
ดีใจมาถึงแล้ว
แท่งตีเหล็กนี่คืออะไรอ่ะโอเพนอุ้ย
เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับคราฟเป็ด โห ซึ่งเบ็ดเนี่ยตอนนี้เลเวลของเรานะสามารถ craft ได้ทั้งหมดสามอันด้วยกันนะทุกคน นี่ จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเบ็ดที่เราต้องใช้อัญมณีสีฟ้า แล้วก็มีเบ็ดคล้ายๆกับไม้คทาที่ก็ต้องใช้อัญมณีเหมือนกัน ซึ่งอัญมณีเนี่ยแป้งไม่แน่ใจว่าเขาเอามาจากไหนนะคะ แต่มีตัวที่เอ่อ เอ็น พี ซี ที่เขาถอดอัญมณีจากปลาอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่
ใช่
อืม โอ้แต่เบ็ดแต่ละอันเนี่ยก็ เอาตรงๆนะ ฉันว่ามันเหมาะกับมือใหม่อ่ะ น่าจะต้องเป็นเลเวลเยอะกว่านี้อ่ะถึงจะสามารถที่จะแบบ โอ้โห เบ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบ
เดือนละห้าสิบบาทเหรอ
เลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบ
ฮะ
อ๋อ
โอ้ยมันเหมือนปลดล็อกทุกๆห้าสิบเวลอ่ะเพื่อนๆ ก็ลองมาปลดล็อกกันดูแล้วกันนะ ส่วนฉันคิดว่า อืมมันยังไม่มีเบ็ดที่ตรงใจแล้วก็ยังไม่มีเบ็ดที่ชอบสักเท่าไหร่นะ
ต้องเวลสูงหน่อยอ่ะเพื่อนนะ
อยากร้องไห้อ่ะ
ถูก แล้วตรงนี้เนี่ยสามารถตกปลาได้ด้วย ก็ถือว่าเป็น อีกแหล่งหนึ่งละกันที่เราสามารถจะมาหาปลาแปลกๆ หรือว่าหาอะไรที่ดูแบบ อุ๊ยเฮ้ยจะจะตกอะไรได้ไม่รู้พี่ไหม
ใจเย็น
โอ้
เอาทุกแจงโอ้
ตัวอะไรอ่ะ
ปลากระเรีย
ฮะ
แล้วก็ปลานี่อุ้ยปลาอะไร <laughs> ปลาหน้าตาตลกมากปลาคางทูม <laughs> ลูกน้องพี่กิจจับปลาอะไรมา
ไม่รู้เมื่อกี้ผมได้สีทองใหม่ด้วยกันนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
นี่ ทุกคนจะได้ปลานี่มา เป็นปลาระดับสีแดง
โอ้โห
ปลาไฟลุก
นี่ผมได้นี้มา
อุ้ยปลาทู
ไม่น่าใช่นะ ปลาตัวนี้ปลาปากเบิ่น ปลาตาโปน
เฮ้ยฉันได้ปลาอะไรไม่รู้เนี่ยเหลืองๆดูดิ
เฮ้ยสวยอะพี่ไม้
อุ้ยปลากระดูกสวยมาก
ผมได้ตัวนี้มาตัวนี้
ปลาสีม่วงตัวนี้
นี่ปลาคลิปเรืองแสงก็เลิศเลิศอยู่นะเลิศอยู่ วิญญาณฉันมันแบบว่าฉันเลี้ยงดีไง
โอ้เลี้ยงด้วยอะไรทูบเหรอ
นี่ครับ ได้ปลาไฟลุกมาด้วย ปลาตัวนี้เหมือนถูกถอดเกล็ดมาแล้ว พร้อมกินพร้อมทาน โป๊ะ เฮ้ยสีทอง
ฉันจะบอกว่าพวกนายตกทองแดงอะไรของนายพวกนายกันน่ะคือฉันไม่ได้สักตัวเลยอะ
เออมัน
เพราะอะไรรู้ป้าจุ๊บแจง เพราะเธอไม่ใช้เบ็ดล่างโคลนยังไงล่ะ
จะใช้เบ็ดล่างโคลนและมาลูกแม่
ตะดา น นี่ไม่ใส่เบ็ดไม่ใส่เหยื่อด้วย
ได้แต่กล่องอ่ะ
ต้องบอกว่าตกแบบตามสไตล์
อะ
เฮ้ย
เอ๊ะอันนั้นเอ้ยบัลแกเรียนี่โซ
ปลาอะไรอ่ะ
มันเป็นแบบ glossy ด้วยนะของฉันอะ
โซลาเบด
glossy ของนายเป็นแบบปลาเผา อิ่มปลาเผา
ฉันได้ปลาสีชมพูแต่มันเป็นสีดำปลาอะไรปลาตะโกนเหรอ
เอออีปลาเผาอีปลาเผา
อ๋อ ฉันคิดว่ามันน่าจะเปิดโคลนในระหว่างที่ขึ้นมาน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย ฉันได้แล้ว
โอ้โห
ปลาเหลือง
โอ้โห
รู้สึกฉันขาดปลาตาโปนหรือเปล่านะไอ้สีชมพูตัวแรกคือตัวอะไร
นี่ครับ และแล้ว ตัวฉันเองสล็อตโตสามารถปลดล็อก achievement หนังสือใน Ancient Book อันนี้ได้เรียบร้อย
สุดย
โอ้โหดีจัง
เฮ้ย
อด
เย้ เรามาถึงแล้ว ดูเหมือนว่าเจ๊จะรอคอยพวกเราอยู่เสมอเลยนะ
ไง
มาฉันมีปลาทั้งหมดสามตัวที่จะให้เจ๊ประเมินราคา
เฮ้ย
จะมีทั้งโมซาซอรัสหนึ่งตัวแบบนี้ แล้วก็ โอ้โห
อ่ะฮะ
เหมือนเป็นสะพานอีกแล้ว คือมันสามารถข้ามข้ามไปได้ยังแบบว่าเหมือนครึ่งครึ่งเกาะเลยอะทุกคนดูดิ
<chuckles>
ยาวมาก
ใหญ่
แล้วก็จะ
ยาวสุด
กูด
มีเป็นตัว Phantom Megalodon นะจ๊ะ
มันจะไม่ได้เป็นกระดอน
อีกอันนึงนี่ปลามิววิ่งฟันสวย มาดูสิว่าจะขายได้เท่าไหร่ แต่แดน ขอถามราคาปลามิววิ่งพันฟันสวยก่อนละกัน เจ๊ตัวนี้ขายได้เท่าไหร่ครับเจ๊ ตัวนี้เหรอสามพันสองเลยเหรอ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย แค่ตัวนี้สามพันสองอะ ถ้าอย่างนั้นโมซาซอรัสล่ะครับเจ๊
โอ้
ราคาสลัดของฉันเป็นบิ๊กวูเจ็ดพันแปด
จริงปะเนี่ย
แต่ก็ถูกอยู่นะจะได้
ของฉันเจ็ดพันสี่
กับราคา
แล้วตัวเมกะโลดอนของเรา ตัวนี้เป็นตัวอีเวนท์ที่หาค่อนข้างยากนะคะ ขายได้เท่าไหร่ อุ้ย สองหมื่นหนึ่ง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแล้วของฉันเป็นบิ๊กอะ
เฮ้ยจุ๊บแจงลอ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 ง
ขอถามเจ๊แป๊บ ของฉันหมื่นหนึ่ง
โหจุ๊บแจง เพราะเธอไม่ใช่แบบว่าเป็น Phantom Megalodon ไง เพราะ Phantom Megalodon เดี๋ยวมันจะมาเฉพาะคืนที่แบบว่าเหมือนเป็นคืนที่มีสุริยุปราคาใช่ไหม แล้วก็ของเราเนี่ยดันตกได้แล้วมันติด negative ด้วยไงล่ะ
ฉันอยากรู้ว่าโมซาซอรัสถ้าสมมติว่าฉันเอามาแบบ เอามาให้เขาวิจัยใหม่อ่ะจะได้เป็นตัวอะไร
เออ ลองดูดิ แต่โมซาซอรัสเนี่ยราคาค่อนข้างปกติเลยนะ เจ็ดพัน กว่าบาทเอง รู้สึกว่าเราน่าจะทำให้บิวให้เขาตัวใหญ่มากขึ้นกว่านี้ได้ โอ้ โหใครเป็นสีแดงเมื่อกี้
ไม่สีแดงของใคร
เฮ้ย
อุ้ย
ฉันได้เฮกเฮกโม
ของฉันสี
กูสีขาว
ซา
ขาว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุ๊บแจงไปยืนกลางชายหาดหน่อยมันมองไม่ค่อยเห็น โอ้โห
สีแดงล่ะ
พี่ไม้ไปยืนคู่กับจุ๊บแจงดิ เอ้ย รู้สึกว่าตัวของพี่ไม้จะใหญ่กว่านะ
ขาวแดง
แล้วมันตาเขียวด้วยสุดยอด เฮ้ยหมื่นเจ็ด
โอ้ได้ระดับได้บิ๊ก
เฮ้ย
อุ้ย
ป่ะ
เป็นแบบธรรมดาแต่ น้ำหนักหมื่นเจ็ด ฉันบอกเลยว่าฉันพอใจแล้วสำหรับโมซาซอรัส หมื่นเจ็ดพัน นะคะ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบการตกปลาในตำนานของพวกเรานะ และถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
อ๋อ
ไป
แป้งโมซาสองสองหมื่น
ทำให้สอง
ฮะ
โอ้
ไหนดูดิโอ้โห
โอ้ โหพี่ไม้ นายมายืนตรงนี้ดิ เดี๋ยวฉันจะว่ายน้ำออกทะเลไปดู
โห
นี่มันไม่ใช่เกาะแล้ว นี่มันคือ
มันคืออะไร
โมซาซอรัสยึดครองโลก โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห
โมซาสลัด ติดของโลก
สุดยอด